สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตาลค่ะ และช่อง Kanomtarn Studio ค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตาลนะ มีอุปกรณ์มาให้น้องๆฝึกทำผมกัน ที่เชื่อว่าทุกๆคนนะคะ ก็มีแน่นอนเลยนะคะ สิ่งนั้นคือ นี่ค่ะ กิ๊บดำนะคะ กิ๊บดำนะคะ นักเรียนนะคะ ทุกๆคนนะพี่ตาลคิดว่า ไม่ว่าจะผมสั้นหรือผมยาวนะ ก็ต้องใช้กิ๊บด้วยกันทั้งนั้นเลยแต่วันนี้นะพี่ตาลนะจะมาฝึกทำผมสั้นนะคะ ว่าผมสั้นติดกิ๊บทรงไหนได้บ้างนะ ไปโรงเรียนเราจะมีวิธีติดกิ๊บอย่างไรให้น่ารักเก๋ๆแล้วก็ไม่ผิดระเบียบด้วยเอาละค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกทำผมกับพี่ตาลนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์นะ แล้วก็กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยค่ะ กดกระดิ่งนะที่อยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ แจ้งเตือนว่าเฮ้ยพี่ตาลลงคลิปแล้ว มา ฝึกทำผมกับพี่ตาลกันดีกว่า เอาละค่ะ เราไปฝึกทำผมพร้อมๆกันเลย ทรงแรกเลยนะคะ เราจะแสกผมนะคะ กึ่งกลางนะ แบบนี้เลย เมื่อแสกผมได้แล้วนะ นักเรียนใช่ไหม จับผมตรงนี้มา1ช่อเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ วันนี้หนูสายแล้วจ้า หมุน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  ติดกิ๊บ ติดกิ๊บตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ จับช่อผมนะ 1ช่อเล็กๆเลย ไม่ต้องเยอะมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ม้วนนะ วันนี้ไปโรงเรียนสายแล้วไม่ทันแล้ว ไปไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บติดเลย แบบนี้ เห็นไหม ได้ทรงผมไปโรงเรียนน่ารักน่ารักแล้ว ทรงที่1นะคะ ต่อไปทรงที่2นะคะ ยังอยู่ที่การแสกกลางอยู่แบบนี้นะ วันนี้มีเวลาหน่อย ให้เราจับผมมา1ช่อนะคะ ม้วนนะคะ ม้วน เสร็จแล้วก็จับตรงนี้มาอีก1ช่อนะ เราจะจับมาแค่2ช่อพอ แล้วเราก็ม้วนไปด้วยกันนะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เห็นไหม เราก็จะติดกิ๊บตรงนี้ อีกหนึ่งข้างนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย จับผมนะคะ ขึ้นมา1ช่อนะ ม้วนม้วนม้วน แล้วก็จับผมนะคะ อีก1ช่อนะคะ ม้วนใส่ด้วยกันเลยนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะติดกิ๊บค่ะ ตรงนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ทรงผมของเรานะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นทรงผมไปโรงเรียนนะคะ ไม่ผิดระเบียบติดกิ๊บน่ารักน่ารักด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตรงกลางบ้างนะ เราก็จับผมเลย1ช่อแบบนี้ ตอนเช้าๆนะ รีบๆเลย ไม่ทันแล้ววันนี้ตื่นสายจังเลย ทำผมทรงอะไรดีจับผมนะคะ ตรงกลางนะมา1ช่อ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรา บิดแค่ครึ่งเดียว บิดครึ่งเดียวทำไงคะพี่ตาล จับผมแล้วก็บิดปุ๊บอย่างนี้พอ เสร็จแล้วนะ ติดกิ๊บเลย ตรงนี้นะคะพี่ตาลนะ อยากให้เราติดกิ๊บ2ตัวนะคะ กากบาทไขว้กัน เพราะว่าจะทำให้ กิ๊บนะคะอยู่ดีนะ แล้วก็แน่นด้วย นี่นะ กากบาทไขว้กันไปเลย แบบนี้ แบบนี้เลย หวีผม เห็นไหม แบบนี้นะคะ ทรงนี้นะ น่ารักด้วยเห็นไหมคะ ทรงถัดไปนะคะ จะเป็นทรงที่เราแสกข้างบ้าง เราจะแสกข้างเลย เมื่อเราแสกข้างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ผมข้างนี้นะ ที่เราจะติดเราก็ จับผมมานะคะ 1ช่อนะ แบบนี้ โอเค เราจับผมมา1ช่อม้วน แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็จะติดกิ๊บกัน ผมหนูยุ่งค่ะ พี่ตาลผมหนูยุ่งค่ะ เก็บลูกผมมาให้หมดนะ อันนี้นะก็จะเป็นตอนที่เวลาที่เราเข้าแถวนะ เข้าหน้าโรงเรียนตอนเช้าเราก็จะรีบติดกิ๊บกันเลยแบบนี้ แสกข้างแล้วก็ติดเลย วิธีติดกิ๊บนะคะ เราก็จะติดกิ๊บให้เป็นรูปกากบาทแบบนี้นะ กิ๊บเรานะก็จะอยู่แน่นนะ ผมเราก็จะไม่หลุดร่วงเลย ตลอดทั้งวันเลย เราจะเล่นสนุกสนานยังไงผมก็จะไม่หลุดเลยนะคะ แบบนี้นะ แสกข้างเรียบร้อยน่ารักนักเรียนคะ เข้าโรงเรียนได้ค่ะ ถูกระเบียบเรียบร้อยมากๆเลย นี่นะคะ เป็นทรงผมที่พี่ตาลนำมาฝากกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น่ารักน่ารักแล้วก็ติดกิ๊บทำได้ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมยาวผมสั้นนะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันเลยนะคะ คลิปนี้พี่ตาลไปก่อนนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ